สวัสดีครับช่างฮาร์ทนะครับ
พวกเราคือสมัยไอที
วันนี้มีตัว MacBook Air M1 ครับ ตัวนี้ลูกค้ามาซ่อมก็คือชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติด ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่ผมแกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในกล้องเนาะ มันจะมีจุดที่เป็นจุดเสียอยู่นะครับ เป็นจุดเสียประจำนะครับ เป็นวงจรที่เป็นชุดไฟ PP 3V3 LN นะครับ ตรงชุดไฟชุดนี้มันมีปัญหามีอาการช็อต ผมก็จะหาตัวช็อตด้วยตาเทพตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราดูในกล้องนะครับ เนี่ยจะเห็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว C ที่มีปัญหามีอาการช็อตนะครับ นี่นะครับมันจะมีรอยแตกตรงนี้นะครับ เราถอดตัวนี้ออกสามารถทำให้วงจรตัวชุดไฟ PP3 V8 เนี่ยมันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็ test ให้ดูนะครับ เปิดติดแล้วนะครับ ตอนนี้ MacBook Air M1 ที่เราซ่อมเมนบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ใครที่มีปัญหา MacBook เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าโดนน้ำนะครับ มาให้ผมเช็คให้ได้นะครับ นี้ผมช่างฮาร์ทนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
พวกเราคือสมัยไอทีทีมมีไอโฟน iPad ที่จอแตก